หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีค่ะน้องไบร์ทเป็นเด็กสมัยเก่าค่ะ หนูเป็นเด็กสมัยใหม่
ใช่ น้องบิงโชว์ชุดหน่อย อันนี้ชุดเด็กสมัยใหม่นะ ชุดเจ้าหญิงกระโปรงบาน ส่วนเด็กโบราณน้องไบร์ทล่ะ เป็นชุดไทย เอาไว้ไปไหว้พระได้เลยนะเนี่ย โอ้โหหมุนได้ด้วย อ่ะเด็กๆไปเล่นกันได้เลย
เย้
น้องบิงตื่นแล้ว น้องบิงแต่งชุดสวยเลย น้องบิงเป็นเด็กสมัยใหม่เลยนะ ไปแปรงฟันเลยลูกไปแปรงฟัน
โอเค
อืม แปรงฟันแบบเด็กสมัยใหม่
อ๋อ เราเป็นเด็กสมัยเก่า ไปแปรงฟันดีกว่า
โอ้ น้องไบร์ทเป็นเด็กยุคเก่านะครับ วิธีแปรงฟันแบบยุคเก่า ใช้ไม้ อ๋อ ใช่ใช่ ต้องกัดกัดกัดให้ไม้อะทำความสะอาดฟัน เพราะว่ายุคเก่ายังไม่มีแปรงสีฟัน อืม กัดกัดเลย หูแล้วใบจิ้มอะไรอะ หูใบจิ้มเกลือ
เกลือ
แปรงฟันแบบเด็กยุคเก่า ใช้ไม้กัดกัดแล้วก็จิ้มเกลือ
อ๋อ คิดออกแล้วใส่ทำพิซซ่ากินดีกว่า
อ๋อ น้องบิงอยากกินพิซซ่าเหรอ โอเค โอเค
นั่นไงพิซซ่ามาส่งแล้ว มาเลยค่ะอาหารขนมมีอันนี้ด้วย กับพิซซ่าแล้วหนูเปิดให้ดูนะ นี่
ว้าว
อาหารของเด็กสมัยเก่าจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันดีกว่า
ไปไป
ไปเลย
อาหารของเด็กสมัยเก่าก็อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยไหม
อืม
ของเล่นสมัยใหม่ หมายูนิคอร์นกระโดดไปได้เลย อ้าว แข่งกันได้เลย
ถึงแล้ว เย้
มาตัวนี้เดินมาเลยเหรอ เดินสองขาเลยเหรอ
ตัวนี้ <laughs>
ของเล่นโบราณหมาก้านกล้วย
ไปกันเลย
เย้ หนูอยากกินไอติม หนูอยากกินไอติม หนูอยากกินไอติม
ฮะ อยากกินไอติมเหรอ ได้เลย นี่เลยไอติมตะแดมสมัยใหม่
เฮ้ยนี่มัน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
เบคอนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้
นี่ไอติมสมัยใหม่ หูน่ากินมากเลย ปิดไว้ก่อนเขายังไม่สปอน
เดลี่ครีมเหรอเมื่อกี้
และไอติมโบราณแบบแท่งๆเลยนะ
โหไอติมรสส้มเหรอ
ใช่
ไปไปไป
หือไอติมสมัยใหม่เป็นยังไงบ้างบิง
ว้า ว เฮ้ยไอติมโบราณเหรอเนี่ย
หืม
อืมแต่งชุดไทย
อืมเป็นส้มเลยอ่ะ
รสส้ม
รสส้มเหรอลูก
หอมอ่ะ
เล่นยังไงอ่ะน้องไบร์ท
เราก็จะเป่าให้มันทับกัน ถ้าใครเป่าโดนเราก็ชนะเลย
โอเค
แม่
เราจะแข่งขันกันแล้วนะครับระหว่างแม่กิฟกับน้องไบร์ท
แม่ไม่ชนะแน่
ใครชนะก็เอาหนังยางไปได้ <laughs> ให้แม่กิฟเป่าก่อน แม่กิฟเป่าไปหาน้องไบร์ท มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเฮ้ย จะถึงแล้ว เฮ้ย แรงไปน้องไบร์ทน้องไบร์ทตานี้ต้องเอาให้ได้เฮ้ยเฮ้ย
พอทีเดียวใบตรง
อีกนิดเดียว โอเค
ใบแพ้
ไบร์ทแพ้
แม่ทับไป
ไม่กิฟทับน้องไบร์ทอยู่เห็นไหม น้องบิงแล้วของเล่นหนูมีไหมลูก
นี่
ของเล่นหนูมีชื่อไหม
นี่
โอ
จะบอง้
ของเล่นน้องบองเหรอ
จะบอน
มันทำอะไรได้อะลูก
สวัสดี
ฮะ เจ้าบองพูดตามน้องบิงได้ด้วย ของเล่นสมัยนี้พูดตามคนได้เลยเหรอ
เจะบองพูดตามน้องบิงได้ด้วย ของเล่นสมัยนี้พูดตามคนได้เลยเหรอ
เฮ้ยพูดตามพ่อแบงค์ด้วยอ่ะ ไหนไหนบิงลองพูดสิ
Say happy birthday, happy birthday to you. จิ๊กจิ๊ก